สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาพิจารณาการโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ค่ะ ดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มนะคะ ที่ดาวพระอาทิตย์โคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีตุล การมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นนิจค่ะ ซึ่งตำแหน่งนี้ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีความเสื่อมและอาจจะส่งผลเสียต่อเจ้าชะตาได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เมื่อดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นนิจก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีแค่ผลเสียที่จะมีผลกระทบต่อดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศี ความหมายของดาวพระอาทิตย์ยังคงอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าการกระทำการแสดงออก หรือความคิดความเห็นของเจ้าลัคนาจะมีเกณฑ์แตกต่างไปจากเจตนาที่ตั้งใจนั่นเอง ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์โคจรยกย้ายราศีและเป็น คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ ดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีตุล สถิตอยู่ที่เรือนสหัชชะของดวงชะตา แต่การมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้นะคะ ได้ตำแหน่งเป็นนิจค่ะ ซึ่งคำว่านิจนอหนูสระอิจอจานเนี่ยหมายถึงความเสื่อม หมายถึงการอ่อนแรงอ่อนกำลังต่ำต้อยด้อยค่า ไม่สม่ำเสมอ ไม่ต่อเนื่อง ดังนั้นในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวโคจรเป็นนิจแบบนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์รู้สึกได้ถึงความไม่เป็นตัวของตัวเองหลายสิ่งหลายอย่างมันเหมือนถูกบีบถูกกดถูกบังคับเอาไว้ ยกตัวอย่างง่ายๆ คุณอยากจะพูดอะไร แต่มันก็เหมือนว่าคุณพูดไม่ได้ มันไม่ควรที่จะพูดออกมา ไม่ควรที่จะเปล่งวาจาเหล่านี้ออกมา อาจจะทำให้เสียเพื่อน อาจจะทำให้ก่อเกิดศัตรู หรืออาจจะสร้างความเสียหายอื่นๆตามมา เนี่ยมันเป็นลักษณะนี้ รวมไปถึงการแสดงออกของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ คุณอยากจะแสดงออกว่าคุณชื่นชอบใคร รักใคร อยากจะช่วยเหลือใครมากเป็นพิเศษก็แสดงออกมากไม่ได้อาจจะถูกคนอื่นมองว่าลำเอียงหรือว่าไม่มีความยุติธรรม และมันก็เป็นไปในเชิงนั้นนะคะที่อาจจะมีคนไม่พอใจในการกระทำของคุณด้วยหรือแม้แต่คุณไม่ชอบใครคุณก็อาจจะแสดงออกมากไม่ได้เช่นเดียวกันนี่คือในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่กำลังโคจรได้ตำแหน่งนิจซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความเสื่อมแบบนี้นะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อดาวประจำตัวเป็นนิจมีความเสื่อมอ่อนแรงอ่อนกำลังแล้วจะมีแต่ผลเสียไม่มีผลดีเลยก็ไม่ใช่ดาวพระอาทิตย์ยังสามารถให้ผลในแบบเดิมของดาวได้เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีคือเรือนสหัชชะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะส่งผลดีในแง่มุมของการเดินทางจะส่งผลดีในแง่มุมของการพูดการเจรจาการสื่อสารตัวคุณจะมีความคล่องตัวในการเจรจามากขึ้นหรือการเจรจาการสื่อสารของชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นไปในทิศทางที่ดีราบรื่นและลงตัวมากยิ่งขึ้นอะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาเก่าๆปัญหาติดขัดมันจะแก้ได้ด้วยการเจรจาด้วยการตกลงนะคะด้วยการต่อรองด้วยการพูดด้วยการทำความเข้าใจตรงนี้แหละค่ะนี่คือเหตุผลที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนสหัชชะแล้วส่งผลดีต่อการเจรจาต่อรองของคุณนั่นเองแม้ว่าดาวพระอาทิตย์จะเป็นนิจนะบางอย่างคุณก็ต้องรู้จักเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมแล้วก็เลือกแสดงออกในแง่มุมที่ดีมากกว่าแสดงออกตามใจตามอารมณ์ของคุณนะคะนี่คือความเป็นนิจคือมีความเสื่อมเข้ามามันจะแสดงออกได้ไม่เต็มที่หรอกแต่ว่าการพูดการเจรจาหรือการสื่อสารก็ยังสำเร็จได้นะคะชาวลัคนาราศีสิงห์การที่ดาวพระอาทิตย์โคจรเป็นนิจสมัยมองว่ามีข้อดีหลายด้านประการแรกเลยดาวเป็นนิจนั่นก็หมายถึงจะลดความร้อนแรงในตัวของคุณให้น้อยลงค่ะเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งความร้อนเป็นดาวแห่งพลังงานเป็นดาวแห่งไฟอารมณ์ของคุณมันจะรุนแรงความอยากได้อยากมีก็จะมากขึ้นความต้องการจะสูงขึ้นการคิดการอยากทำการอยากตัดสินใจมันจะเป็นไปอย่างเร็วขึ้นแต่พอดาวพระอาทิตย์โคจรเป็นนิจทุกอย่างจะช้าลงทุกอย่างมันจะถูกบั่นทอนสิ่งที่คุณอยากได้อยากมีอยากเป็นคุณก็ยังอยากได้อยากมีอยากเป็นนะแต่มันอาจจะไม่ได้แบบเต็มที่ขนาดนั้นมันอาจจะลดน้อยถอยลงมาคุณอยากจะได้ภายในปีนี้คุณอยากจะเป็นภายในปีนี้ความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก็อาจจะชะลออ้าวปีหน้าก็ได้ช่วงต้นปีก็ได้ช่วงสงกรานต์ก็ได้ถ้าไม่ได้ในช่วงปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกมันจะเบาลงการคิดการตัดสินใจที่เร่งรีบและรีบร้อนก็จะถูกชะลอลงคุณจะมีการคิดมีการไตร่ตรองมีการทบทวนมากยิ่งขึ้นนี่ถือว่าเป็นความโชคดีที่ดาวประจำตัวของคุณดาวแห่งไฟได้ตำแหน่งเป็นนิจนะคะมันจะลดความร้อนแรงลงได้มากลดอารมณ์ที่ร้อนๆลดความรีบความเร็วได้มากเลยทีเดียวนะคะและข่าวดีของชาวสิงห์คือจะเป็นช่วงที่คุณนั้นได้งานใหญ่ เพราะการที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาเฉิดฉายอยู่ที่เรือนสหัชชะ การติดต่อประสานงานสำเร็จ หลายๆคนให้ความไว้ใจให้ความเชื่อถือมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับงานใหญ่ มีเกณฑ์ที่คุณจะมีชื่อเสียงมีเครดิตในแวดวงในสายงานของคุณ ผู้คนให้การยอมรับมากขึ้นนะคะ แล้วดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ด้วย หลายๆคนได้บ้านใหม่รถใหม่ หรือได้ตำแหน่งใหม่ บางคนจะทำการซื้อบ้านซื้อรถนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการเจรจาพูดคุยวางมัดจำทำสัญญา กู้จากสินเชื่อหรือธนาคารบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีความคืบหน้าเกิดขึ้นในแง่มุมของเอกสารสัญญา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะซื้อหลักทรัพย์ชิ้นใหม่หรือคุณจะลงทุนอะไรใหม่ๆ คุณต้องทำด้วยความละเอียดและรอบคอบ อย่าเร่งรีบจนเกินไปอย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องพึงระมัดระวังคือให้ระมัดระวังคนรอบตัวรอบกาย จะเข้ามาเอารัดเอาเปรียบ หรือเห็นข้อบกพร่อง เห็นจุดโหว่ของคุณและทำให้เขาใช้จุดโหว่หรือข้อบกพร่องของคุณตรงนี้ในการกลั่นแกล้งรังแกคุณนะคะ คนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเนี่ยแหละยังไว้ใจไม่ได้ มีเกณฑ์ที่จะได้รับความเสื่อมถอย หรือมีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคนที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ ช่วงที่ดาวประจำตัวเป็นนิจแน่นอนเราอ่อนแอนะคะ อ่อนแอในที่นี้ไม่ได้หมายถึงร่างกายอ่อนแอเพียงอย่างเดียวนะ มันอ่อนแอทางด้านจิตใจหรือว่ามีความผิดพลาดมีรอยรั่วในบางจุดของเรา แล้วคนอื่นเขามองเห็นอาจจะเอาจุดเนี้ยมารังแกเราหรือมาเอาเปรียบเราอย่างที่สมัยได้บอกไป อาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ การเงินการทอง อาจจะเป็นเรื่องของเวลา การเอารัดเอาเปรียบคุณในด้านต่างๆ อย่างเช่นเรื่องค่าแรงนะคะ เรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูให้ดีด้วยนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องพึงระมัดระวังลำดับต่อมา ในช่วงที่ดาวประจำตัวเป็นนิจคือเรื่องสุขภาพ มีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คุณจะป่วยไข้ไม่สบายนะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ที่ช่วงนี้คนใกล้ชิดคนใกล้ตัว ป่วยไข้ไม่สบาย หรือมีสภาวะทางจิตใจ มีสภาวะทางอารมณ์ที่มันไม่นิ่ง มีความแปรปรวน นะ คุณอาจจะมีความเครียดสะสมมานาน หรือบางทีเนี่ยเพิ่งจะมีความเครียดในช่วงนี้ แต่มันก็ทำให้คุณนั้นรับมือไม่ไหว หลายๆเรื่องถาโถมเข้ามา หรือถ้าไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวคุณอาจจะเป็นคนในครอบครัว คนใกล้ตัวคุณ คนรักคู่รักบุตรหลานบริวารก็ได้ รวมไปถึงสุขภาพด้วยนะคะ ที่อาจจะมีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายอ่อนแรงอ่อนกำลัง และสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังต่อมาคือเรื่องของอุบัติเหตุการเดินทางนะคะ ให้ระมัดระวังข้าวของเครื่องใช้ที่คุณรักและหวงแหนเสื่อมเสียชำรุดผุพัง มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในช่วงนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ เอาละค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มีเวลาก็อยากจะแนะนำให้คุณหมั่นทำบุญทำทาน โดยเฉพาะการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่าง การเติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียน ถวายหลอดไฟลักษณะนี้เป็นต้น จะช่วยเสริมความเข้มแข็งให้กับดาวพระอาทิตย์ เสริมพลังให้กับดาวพระอาทิตย์ได้เป็นอย่างดีค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวสิงห์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระอาทิตย์เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ